สวัสดีครับนักสืบและนักส่อง AV ระดับมืออาชีพทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sabaitua Channel นะครับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้มาทุกคนติดตามเนี่ยมารับชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ใครไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยแค่คุณก็มานั่งหน้าคอมและคลิกเข้ามาในช่องสบายตัวของเราเนี่ยแค่นี้คุณก็จะสบายตัวไปอย่างง่ายได้เลย
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาให้สำหรับนักสืบและนักส่องเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีภาพหลุดหรือภาพขาดอะไรให้ดูกันหรอกนะ อาจจะมีคำพูดไม่เหมาะสมมาบ้าง ยังไงก็เตรียมพร้อมสบายตัวกันได้ ที่สำคัญเด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อย่าลืมเตรียมวอร์มข้อมือให้พร้อมกันด้วยล่ะ ไป
วันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังถือกระเป๋าเป้เดินอยู่ เขาก็คือพระเอกของเรื่องนี้ ได้เดินไปหาห้องของพี่ชาย แล้วก็ได้ทักทายกันบอกว่า ไม่เจอกันนานแล้ว รบกวนด้วยนะครับ พอพี่ชายเปิดห้องมา พระเอกของเราก็ได้มองไปเห็นแฟนของพี่ชาย เธอก็คือนางเอกของเรื่องนี้นี่เอง ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกัน แล้วพี่ชายก็ให้พระเอกเข้าไปในห้อง พระเอกก็ได้ไปนั่งที่โซฟา แล้วก็บ่นเหมือนจะร้อน นางเอกของเราก็ได้หวังดีก็ได้เอาผ้าไปเช็ดตัวให้พระเอก แล้วก็ได้เวลาของพี่ชายที่จะต้องออกไปทำงานซะแล้ว ทั้งสองคนก็ได้นั่งอยู่ด้วยกันสักพัก พระเอกของเราก็ได้ลุกเดินไปสำรวจภายในห้อง แล้วก็ไปหยุดที่รูปภาพของพี่ชายกับนางเอกที่ถ่ายเป็นรูปคู่ ด้านหลังรูปนั้นก็เห็นเป็นถุงยางกำลังวางไว้อยู่ นางเอกพอได้หันมาเจอก็ตกใจ รีบเดินมาคว้าถุงยางหยิบไป แล้วพระเอกมันก็ทำท่างงๆ ก็ได้กลับไปนั่งที่เดิม นางเอกของเราก็กำลังพับผ้าอยู่ข้างๆพระเอกก็จ้องไปที่นางเอกหุ่นเธอช่างสวยจริงๆ ดูเหมือนเธอจะร้อนมากๆ เหงื่อเริ่มออกแล้ว แล้วนางเอกก็หันมายิ้มให้ ภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกกำลังทำการบ้าน นางเอกของเราก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ได้เดินนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาคุยกับพระเอก แล้วเธอก็พูดว่าเธอจะอาบน้ำด้วยไหม พระเอกก็ตอบไปว่ายังอะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนางเอกก็บ่นๆว่าอากาศมันช่างร้อนจริงๆวันนี้ แล้วก็ยืนพิงอยู่ตรงที่พัดลม พระเอกก็ถามไปว่าพี่ชายกลับดึกเหรอครับวันนี้ นางเอกก็ตอบว่าใช่แล้ว น่าจะดื่มกับคนที่ทำงานนะ พอพูดเสร็จนางเอกก็ส่งสายตาให้พระเอก แล้วก็เดินเข้าไปในห้อง จากนั้นพระเอกจะรออะไรล่ะครับ ก็เดินตามนางเอกไปแอบดูตรงประตู นางเอกที่อยู่บนเตียงก็ได้จ้องมองไปเห็นพระเอก แล้วก็ยิ้มให้ ไอ้พระเอกของเรามันก็เขิน แล้วก็หดหน้าหายไปเลยสิครับ พอถึงเวลาตอนตี 1พระเอกของเราก็ได้หลับอยู่คาโต๊ะทำงาน ดูเหมือนว่านางเอกกำลังคุยอยู่กับพี่ชายที่กำลังเมาอยู่ พระเอกของเราก็ตื่นขึ้น แล้วก็เดินไปแอบดู นางเอกก็พูดกับพี่ชายไปว่ามาปั๊มปั๊มกันนะคะ แต่พี่ชายมันก็ไม่หายเมา ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็บอกไปว่าเอาไว้วันหลังแล้วกันนะ แต่นางเอกก็ทนไม่ได้ ก็ได้ขึ้นขย่มพี่ชายซะเองเลย เช้าวันถัดมาพระเอกกับนางเอกก็ได้อยู่ในห้อง นางเอกกำลังตากผ้าอยู่ พระเอกก็ได้เก็บข้าวของเตรียมตัวจะไปเรียน นางเอกก็พูดขึ้นว่าพรุ่งนี้ฉันมีกินเลี้ยง จะกลับช้าหน่อยนะ พอดีเธอเลิกเรียนเลยใช่ไหม มากลับพร้อมกันนะ นี่เธอมาช่วยฉันตากผ้าหน่อยสิ แต่พระเอกมันก็ตากผ้าไม่เป็น นางเอกก็เลยสอนตากผ้า แล้วก็ให้พระเอกมันตากทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงในของนางเอกด้วย ภาพก็ตัดมาตอน 2 ทุ่มครึ่งดูเหมือนว่านางเอกของเราจะเมาไม่ได้ท่า พระเอกของเรามันก็เดินมาเจอนางเอกพอดี แล้วทั้งสองคนก็พากันกลับบ้าน ระหว่างเดินทาง นางเอกก็ถามพระเอกว่าเธอมีแฟนแล้วหรือยังไม่เคยมีสินะแสดงว่าเธอไม่เคยนอกใจใครล่ะสิพระเอกมันก็ตอบว่าไม่เลยครับนางเอกก็บอกไปว่าพี่เธอเนี่ยต้องแอบไปมีคนอื่นแน่ๆเลยแล้วภาพก็ตัดมาตอน4 ทุ่มทั้งสองคนก็อยู่ในบ้านนางเอกก็ได้นอนหลับอยู่บนโซฟาส่วนพระเอกก็ได้คุยกับพี่ชายอยู่พี่ชายก็ได้ถามถึงนางเอกว่าเป็นยังไงบ้างฉันต้องอยู่ประชุมต่อนะฝากดูแลแฟนฉันด้วยล่ะถ้าฉันเสร็จธุระแล้วจะรีบกลับนางเอกของเราก็ที่หลับก็ได้ตื่นขึ้นแล้วก็ได้ยินทั้งสองคุยกันพอพระเอกวางสายก็ได้พานางเอกไปนอนที่ห้องนางเอกก็ได้ตื่นขึ้นแล้วก็จะให้พระเอกช่วยถอดเสื้อผ้าให้ดูเหมือนนางเอกอยากจะยั่วพระเอกเต็มที่แล้วจากนั้นนางเอกก็บุกเข้าหาพระเอกใช้หนมถูไอติมพระเอกจนไอติมละลายสบายตัวไปเลยพอถึงเวลาตอนพี่ชายกลับมาพระเอกมันก็เลิกลักออกมาแล้วก็บอกว่านางเอกหลับไปแล้วครับพระเอกก็ได้แอบไปเดินดูห้องนางเอกก็ได้เห็นว่าทั้งสองคนกำลังปั๊มปั๊มกันอยู่นางเอกก็ได้เห็นพระเอกกำลังแอบดูก็ได้จ้องไปที่พระเอกแล้วพระเอกมันก็จ้องกลับไปกลืนน้ำลายไปเลยสิครับทีนี้เช้าวันถัดมาพี่ชายก็กำลังจะออกไปทำงานวันนี้นางเอกหยุดสงสัยวันนี้จะสนุกแน่ๆพอพี่ชายเดินออกไปนางเอกก็ได้หันมาคุยกับพระเอกว่าลืมเรื่องเมื่อวานไปซะนะแล้วเธอไปตากผ้าให้ฉันหน่อยสิพระเอกก็ได้เดินไปตากผ้านางเอกก็เดินไปช่วยอยู่ข้างๆแล้วจู่ๆนางเอกก็ถอดเสื้อในกับกางเกงในของตัวเองออกมาก็บอกให้พระเอกตากอันนี้ให้ฉันด้วยสิพระเอกมันก็ชะงักไปแป๊บหนึ่งงงเลยสิว่าจะทำอะไรกันแน่ดูเหมือนตอนนี้นางเอกจะเริ่มยั่วพระเอกแล้วก็เลยไปนั่งอยู่ตรงหน้าพัดลมบ่นว่าอากาศมันร้อนจังวันนี้พระเอกมันก็เดินมาข้างหลังแล้วก็เริ่มลวนลามนางเอกแล้วทั้งสองคนก็ได้ละเลงกันจนพระเอกสบายตัวไปเลยภาพตัดมาตอนเวลาเที่ยงทั้งสองคนก็ได้กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่และก็ได้ป้อนอาหารกันเหมือนจะเป็นคู่รักจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปปั๊มปั๊มกันต่อแล้วภาพก็ตัดมาตอน2 ทุ่มอีกนางเอกกับพระเอกนั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวส่วนพี่ชายก็ได้กลับมาจากทำงานก็ได้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงโซฟาและพี่ชายก็ลุกออกไปทั้งสองคนก็ไม่รอช้าก็ได้ปั๊มปั๊มกันตรงโซฟาจนพระเอกสบายตัวไปอีกรอบดูเหมือนว่าตอนนี้พี่ชายจะมีงานด่วนเข้ากระทันหันจากนั้นก็ได้บอกลานางเอกและก็ออกไปก็ได้ทีพระเอกเราเลยสิครับพระเอกของเราก็ได้เดินมาข้างหลังนางเอกแล้วก็เริ่มบุกไปที่นางเอกจากนั้นทั้งสองคนก็ละเลงกันจนสบายตัวไปทั้งคืนเช้าวันถัดมาก็ถึงเวลาอันเหมาะเจาะที่พระเอกของเราจะต้องกลับบ้านทั้งสามคนก็ได้ออกมาส่งกันบอกลากันที่หน้าประตูสุดท้ายก็เหงาไปเลยสิครับพระเอกกู
อ้าวยังไงก็จบไปแล้วนะครับ ไปสบายตัวกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ